ตอนนี้เราอยู่กับแม่เลื่อนเนาะพี่น้อง
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม
อ่า
วันนี้พอเที่ยงมีโอกาสเดินทางมาหาปูว่างน้ำเย็นครับผม
แม่เลื่อนคนดวงเฮง อันนี้ขอเอ่อขอหยังคะคุณแม่
อยู่บ้านหน้าจานเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอเทิงไทยที่เรื่องเงินเล่าเนาะเหมือนกัน
แล้วแต่แม่สิขอให้ลูกอันโปรดภัยลูกหลานนำแม่เด้อแม่
จ้า
อยู่น้ำแม่เลื่อนครับแม่เลื่อนเพิ่นจะมาขอโชคขอลาบกับปู
เป็นไปดีก็ให้ออกเล่าว่าคือเทิงเล่าเทิงไทยน่ะนำกันนะเนาะปูเนาะ
พ่อปู่ศรีสุทโธเนาะครับผมนาคราชเนาะ
เอาทั้งในประเทศต่างประเทศเนาะครับเนาะ
ในประเทศเฮานี่เทิงประเทศไทยเทิงประเทศอันเล่า
ครับ
ค่ะ
นำกัน
ไปทั้งไทยทั้งลาว
เพิ่นมาไกลๆกับเพิ่นมีโซนเจอขุมทรัพย์ใหญ่
สาธุ
ๆนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อปู่เอ้ย
ที่แม่มาเรื่อยอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมแอดก็เลยว่ามื้อนี้แม่ก็บ่ค่อยได้เจอมาเท่าใดหนูก็พลาดกับแม่ตลอดเลย
จ้า
มื้อนี้คือเจอตัวจริง ๆ จังๆเลยพี่น้องเพิ่นเทื่อมีแต่ว่าไปหาแม่เลื่อนไปว่าซั่น
นะก็มารอเรียกถูกกับในเดือนน้ำกันเนาะครับเนาะมันขอทั้งต่างชาติทั้งรัฐบาลไทยเด้อครับเด้อ
จ้า โอ้รัฐบาลไทย เพิ่งเล่าขอให้ปู่โปรดภัยมีลูกมีหลานเด้อเพิ่นมาแต่ไกลให้เพิ่นเจอขุมทรัพย์ใหญ่ๆเด้อปู่ย่าเอ้ยซอยลูกซอยหลานเด้อเพิ่นมาแล้วเพิ่นร่ำเพิ่นรวยมาสุขสุขคน
อยู่อุบลอำเภอ
อันนี้ก็ปังหนีรถเนาะ
ครับ
แล้วแต่แม่แม่เอามาใส่พี่ก็ได้
ใส่กล้วยเนาะ
ปักใส่กล้วยค่ะแม่มันจังสูงดี
โอ้มีแบบมีกล้วยสุกมาให้ปูกับยาเนาะครับเนาะ
จ้าสุขสุขยาเด้
บ่แม่นมีเลขแล้วบ่น้อพี่น้องกล้วย
อจ้าจ้า
แม่เลื่อนแม่นเลขอยู่บ่แม่
คือสิออกมาไวแท้ติ
จักแล้วเห็นอยู่บ่กล้วย <laughs> เห็นอยู่บ่กล้วยอย่าคือเลขหนึ่งเจ็ดแหม
นี่บ่ นี่เด้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด
แม่น
หนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่ครับ
บ่แม่ หัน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 แม่ได้นี่นี่
ค่ะแม่
นี่หนึ่งนี่หนึ่งนี่เจ็ดข้างล่าง
อีแม่เห็นคือหนูอยู่เนาะ
หันเป็นเลขซ้ำโตเนาะหันเป็นอยู่กล้วยนี่
ค่ะ ค่ะแม่
ให้มีสุขมีลาภเด้อปู่เอ้ยประทานพรทุกทุกคนเด้อ
สาธุ
อุ้ยมาหางามคักแต่ว่า
เอ้า
เห็นนะบ่ครับ
เห็นแล้ว
ไม่เห็นไว้แม่
อืม ปูญาเพิ่นเขียนท่านใจเนาะ
เห็นได้ เห็นคักแท้
ครับ
ฮะตั้งกล้องดีกว่า
เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งเด้อ
ครับรอเบิงเด็ก
จ้า
ให้คุณแม่
ถูกนะครับเนาะของปูย่าวังน้ำเย็นนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ตำหนักของปูย่าป่นเนาะครับเนาะต้อง
เท่านี่แหละ
แม่น
บอกแน่หน่อย
พ่อได้อยู่ได้กินไปนี่ละ
ค่ะ อัน FC มา FC ว่าโอ้ยให้ไปอัน ให้ผู้ดวงเฮงมาจุดขอเลขในเด้อเพิ่นว่า
ให้ร่ำให้รวยเบิดสู่ FC เบิดทุกคนเด้อมื้อแลงปู่เอ้ย
ครับสาธุ
ค่ะ
กับเด็กใหญ่เด้อปู่เอ้ย
เอาแม่เนาะ
จ้ะ
อันปู่อยากได้ดมอีดีเนาะเนาะเจเนาะเฮ็ดอันนั้นงามๆ
แมน โอ้สาธุสิเฮ็ดซอยเพิ่นเด้
เด้อปู่มาประทานพรให้หมู่ลูกหมู่หลานเบิดทุกคนเด้อ
แมน
มาเนี่ยร่ำให้รวยเบิดสุผู้สุคนมาแตะไกล
ค่ะ
ครับ
ไก่มีโชค
สาธุสาธุ
จ้าไปไสไก่มีโชคมาสู่หม้อง
แต่ก่อนเพิ่นก็ให้อยู่เด้เนาะแม่
นะ จ้า
เพิ่นให้จริงๆแล้วเพิ่นให้อยู่ตลอดเด้
เพิ่น ให้ให้ทุกงวดแต่เฮาเอาบ่เป็น
ค่ะแม่
เพิ่นให้แม่นให้ตัวนี้มันเพียดลงมาตารางนิดเดียวเนาะ
อื
แม่ น
แต่ว่าหันผู้เฮาซื้อเป็นเนาะมันก็ถือเห็นบ่งวดก่อนตีเด็กเลขเก้ากับเลขหกมันก็เป็นตัวเดียวกันแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็ตีเอาจังซั่น
แม่น ต้องสลาดเนาะ
แม่นต้องฉลาดสมมุติว่าเป็นเจ็ดเนี่ยเฮาก็ไล่ลงมาอีกตัวหนึงจังซี้
ค่ะ
มันก็
อืม
งวดก่อนก็
เจ็ด เจ็ดขึ้นเฮาก็ไล่ลงมาเป็นหกจังซี่แม่นบ่
แม่น เห็นบ่งวดก่อนนั่นมาขอเพิ่นสามตัว
ค่ะแม่
ก็ได้เด้แต่ว่าผิดแค่ตัวเดียวแต่ว่าเฮาเลขหนึ่งเฮาก็มาลงเป็นเลขสองเป็นจังซี้แหมก็ถูก
อืม อืม
เฮาก็คิดเอาจังซี้แหมเพราะว่า
อืม
ครับ
เพิ่นให้เพิ่นให้ตรงเฮาอาจสิเพี้ยนเป็นเลขตัวหนึ่ง
ครับ
แม่เลื่อนแม่เลื่อนนี่เว้านี่คือแม่เลื่อน
จังซี้ ก็ถูก
ขึ้นบน
สิตีเลขแบบ
ลงสิเนาะครับเนาะ
แม่น
ถามว่าเราถือคู่งวดเนี่ยก็คือในการตีเลขสลาดตีเลขสลาดจับเลข
อืม
แม่นบ่แม่
ก็งวดก่อนก็ถูกเทิงบนเทิงล่างอยู่ก็ก็บ่หลายก็50คูณ50
อืม
100คูณ100ไปนี่
ครับ
ก็พอได้ใช้
จ้ะแม่
ครับ
จ้ะ
อืม
เฮาก็เฮาก็บ่กล้าหลายเนาะ
มีกำลังใจเด้เนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ
ทุกงวดทุกงวดเฮาก็พอได้ใช้พอได้ฟังไปอยู่
อืม
ครับ
ครับ
ก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ
จ้ะจ้ะ
ผู้โชคดี
ถือคู่งวดก็ดีใจเด้หนูว่าเนาะค่ะเนาะนะคะ
จ้ะ
แต่ว่างวดนี้อั่น
หั้นผู้เพิ่นมือหนักเพิ่นก็สิได้อยู่
ครับ
เฮาก็แค่ว่าฟังๆไปซื่อๆจังซี้แหม
ค่ะ ค่ะแม่
หั้นผู้เขาเจ้ากล้า เขาเจ้าก็ได้ร้อยนี่เห็นบ่ลูกสาวนี่ได้ 70,000พู้นน่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้เขาซื้อเป็นเขาก็70,000พู้นเดะเขาก็เที่ยวแนวเอามาถวายเพิ่นจังซั้นแม่น
เพิ่นมีสูง เอาเพิ่นมาดุอยู่เด้ลูกสาวผู้สวยๆนะบ่
จ้าลูกสาวน่ะค่ะ
ว่าอยู่
ถูก70,000สองงวดแล้วเดะ
อืม
เพิ่นมาน่ะ
เพิ่นมาขอปู่บ่แม่นบ่หนูมาเท่าใดเราเจอเพิ่นตลอดเด้
มา แม่นกับ แม่นจ้ะ นี่เที่ยวนี้บ่เจอเรายากนำหมู
แต่ว่าเพิ่น
หมูออกลูกออกหยัง
เพิ่นบ่ค่อยบอกดอกคันมาเห็นแม่หนูสิถามเอานำแม่นี่ล่ะหนูว่า
จ้ะเพิ่นมาเพิ่นก็มาขอน้ำปูนี่ล่ะเพิ่นก็มาเอาธูปนี่ล่ะน้ำปูนี่ล่ะ
เนาะเอ็นเนาะ ค่ะ
จับลางเทื่อเพิ่นก็ไปจับไอ้นั่นล่ะจับไข่แหมค่ะ
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าขอนี่ล่ะคันสมมุติว่ามันออกออกลาวแหน่เลขไทยสิไปออกเคียงลงไปอีกตัวหนึ่งเดะ
อืม
คันสมมุติว่าน่ะ
แม่ส่วนมาก
ครับ
ก็
อันลูกสาวกับแม่นี่เสี่ยงอันห้าน้อยกับเล่านำแมันบ่
ไอ้เสียงลาวกับไทยกับไทยเฮานี่ล่ะ
อ๋อลาวกับไทย แต่ว่าฮานอยบ่ค่อยเล่นแม่นบ่
ไอ้เด่นอยู่ลูกสาวเด่นอยู่ค่ะ
อ๋อ
งวดก่อนนั่นงูตัดอันเฮาว่า5 530เนาะ
อืม
มันก็ยังมาออกเอ๋อยู่ว่านี่ห้าน้อย แต่ว่าลูกก็ได้อยู่ก็บ่หลายๆดอก
อืม
เขาก็เด่นเล็กๆน้อยๆนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่มื้อหนึ่งได้เทื่อสามเทื่อก็มี ในลาวใน
โอ
ในน้อย
้
ในไทยก็มีสมมุติว่าแม่นมื้อเดียว
เออ
ดวง
ได้สามอัน
ดวงเพิ่นเฮงเนาะ
ก็พอได้กินไป เที่ยวนั้นอู้ถูก70,000เนาะสองเทื่อ
อืมแสนกว่า
โอ้ยฮ้องว่าซั่นดอก
ค่ะ
เพิ่นถือกัน
เพิ่นถึงนี่คือเพิ่นมาขอปู่มาบนกับปู่ไว้
กัก จ้าก็มาบุญก็ว่าปู่ให้หมู่ลูกหมู่หลานอันนั้นเด้อสิเป็นเจ้าภาพงวดก่อนนั่นล่ะ
ค่ะแม่
ผู้ลูกสาวนั่นจ้า
เพิ่นก็ได้เป็นเจ้าภาพอีหลีเนาะ
จ้า จ้า
สาธุเด้อพี่น้องได้เฮ็ดบุญร่วมกันที่แอดเจตังมาทาย
รอบนี้ให้ได้ร่วมกันได้ให้ได้มุงโดมให้อันปู่ให้ย่าเนาะเจ้
ค่ะ จังว่านี่ล่ะ แม่ แม่กะ
ให้ให้ปังๆจักเทื่อแหน่เนาะ
แม่ก็เป็นสะพานบุญให้อัน
จ้า
FC เนี่ยเด้อ
จ้าจ้า
อันแม่
เอาเด้อปูเด้อ
ขอนำกันให้มีโชคมีลาภหมดสุผู้สุคนมาแต่ไกลกะให้โชคให้ลาภก่อนใหญ่ๆ
ครับสาธุสาธุ
แม่ฝันบ่
งวดนี้บ่ทันได้ฝันอยู่
กูเทื่อฝันบ่
กะพู้นล่ะใกล้เลขสิออกพู้นล่ะ
อ๋อ
หันแม่นสุเที่ยวฝันนั่นแหม
ค่ะ
เอาเหล็กถูกปูเนาะครับเนาะ
จ้าเอาเลขธูปเฮานี่ล่ะ
มาสร้างศาลาเนาะงวดนี้เนาะ
จ้า
อืม
บ่ทันได้ฝันเฮาก็
กันแดดกันฝน
แต่ว่าส่วนมากที่แม่เลื่อนได้นี่ส่วนมากจะมาจุดธูปขอน้ำปูนี่แม่นบ่ครับ
จ้าจุดธูปนี่ล่ะหันสมมุติว่างวดก่อนมันออก2 7อิหยังไปนี่ไหมลางเทื่อมันก็มาเป็น1สิแหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าที่
งวดนั่น
อืม
ถูกมาสุดโตเลยเดะ
เจ็ดหนึ่งสอง
ครับ
เจ็ดหนึ่งสองงวดได้ตอนนั้นเนาะ
แต่ เนาะตอนนั้น
แมน
มันก็แค่ว่าหลุดแค่ตัวเดียวหนึ่งเนาะงวดก่อนน่ะเฮา
แมน ค่ะ
อืม
ก็จะถูกอยู่เดะ
ค่ะ เอาพี่น้องพิจารณาเด้อแต่ว่ามื้อนี้คุณแม่ว่ายังบ่ฝัน
จ้ะ
เดี๋ยวเราสิรอลุ้นเลขธูปเนาะแม่เนาะ
อืม จ้าลองเลขธูปนี่ก็ดีคือกันค่ะ เดี๋ยว
ถ้าแม่นว่าผู้ใดเขามาติดตามรับชมมีโชคมีลาภ
เอ่อ
เคยได้สามตัวตรงๆบ่ครับเลข
เอ่อ
ก็
ทูป
โอ้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าหั้ง
บ่ครับ
ก็โดนแล้วเนาะใจเนาะแต่ใหม่ๆเนาะแต่เพิ่น
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดใหม่ๆพู้น
ครับ
เคยได้แต่ว่าเราใจ
อันหนู
อืม
บ่กล้า
ก็มาอันบ่ตอนใหม่ๆนั่นน่ะ
แม่นเนาะ
มาเจอ
งาน
แต่ว่าใจ
กันแต่
บวงสรวงบ่ครับอ๋อ
บ่กล้าแต่ว่าบ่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 ซื้อหลาย
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ก็พอได้ฟัง4-5,000ไปนี่เท่านั้น
อืม
บ่บ่พากันผู้ลางคนเขาเจ้าถือเขาเจ้า2-3 หมื่นอยู่เดะ
พระเจ้าใจใหญ่เนาะ
บ่ยาก
ครับ
แม่นเขาเจ้าก็ถูกอยู่เขาเจ้าเอาหมากไม้มาปลงอยู่พวกเขาเจ้าซื้อ4,000
หรอกครับเพิ่นจะให้เพิ่นฟ้าวเขียน
5,000จังซี้
ค่ะอืม
แต่ว่าบ่ทันได้มีผู้ว่า
เด้อแม่
เป็นแสนสองแสนบ่ทันได้มี
ครับผม
อ่าบ่ทันได้มีผู้หมู่เราก็มือน้อยเนาะบ่ทันได้กล้า
กะเฮากะ
อืม
เอาขอเป็นสะพานบุญให้ FC ผู้ใดเข้ามาเบิ่งถืกหลายกะสิได้ร่วมเอ็ดราคาให้เพิ่นได้นี่
จ้า จ้าเฮ็ดหลังคาให้เพิ่น
เอาดี
โอ้ใหญ่มา
ครับ
เมาโศกเอาลาภมื้อแลง
สวัสดีครับยาย
ค่ะ
เอาไปเบิ่งเลขทูปกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
จ้าจ้า
ครับ
แม่ลูกสาวได้ตัวใดงวดนี่อันผู้มันหมานะ
โอ้
บอกจะฟังแหน่
ยังบ่ทันยังบ่ทันได้เห็นลูกสาวอยู่ค่ะ
บอก
จ้าเพราะว่า
ซิมซิมถามแหน่เด้อเธอเห็นหนูสิมา
จ้าออกบ่ทันได้ออกจากห้องอยู่
อืมบ่ค่ะอีพ่อคือบ่เห็นค่ะพ่อเบิ่งซอยลูกนั่นเป็นหยังทายทายไว้บ่แม่เลื่อน
สี่โตวเหมือนกันเนาะ
ห้าเจ็ดแปดสาม
แม่
แม่นห้าเจ็ดแปดสาม
เอาเลขงามอยู่เด้อพี่น้อง นะคะ
โอ้ เธอกับผู้นี้ซื้อเลยนี่ซื้อมาได้บ่บ่ได้เจ้าว่าเจสิมาเด้
ว้ายเลขอีหยังมาตรงกับลอตเตอรี่โคตรคักแถวนี้
ใช่ครับขอเบิ่งหน่อยครับ
อ่ะซื้อวางกลางเว้นนั่นค่ะ
ว้ายค่ะพี่
โอ้แม่
ตัวอยู่ใต้สามถึงผู้แปด
น้อง
ไอ้
อยู่ใต้ใต้หมู่ไหม
สามได้ไงไต่หมู่สามได้น่ะ
ป๊า
สามถึง
ด
แม่เลื่อนเพิ่นซื้อไว้ครับท่านผู้ชมเนาะ
อื้อหือ
ซื้อไว้ก็จุดธูปมาตรง
ซื้อไว้แล้วถึงว่าจุดธูปครับ
ก็ซื้อตัวตรงกันเลย
กันค่ะ อันแปดสามนี้ได้มาจากเลขหยัง
แปดสาม
เก้าสองเก้าหนึ่งแปดสาม
อันนี้แปดสามได้หน่อยพวกเขาเว้า เขาก็เลยบอกให้ซื้อ
เขาว่าจังได
อันเขาว่าอันหันอยากรวยซื้อเอาได้หนึ่งแปดสามมาน่ะ
YouTube เชียงไทยที่แม่เลื่อนเพิ่นจุดมื้อนี้กะ
บัดที่นี่เขาบอกมือเขาบอกมือเลขเล่าเนี่ย
ห้าเจ็ดแปดสาม
เขาว่าจะได
เลขเล่าก็ออกแปดสาม
ครับผม
แต่ว่าหันบ่ได้ซื้อมือนั่นเลยออกอีหลีเลขเล่า
ตามจริงพอเที่ยงบ่ค่อยเห็นดอกครับท่านผู้ชมธูปสี่
เอา เดี๋ยวเราไม่ก็ดูเด็กหน่อยนั่นเป็นผู้บอกให้ซื้อบอก
ธูปดอกเดียวมีสี่ตัวเนาะครับท่านผู้
จ้าบอกให้ซื้อแปดสาม
เขาเจ้ามาจากไหน
ชมเนาะแต่ว่าเห็น
อันได้หน่อยมันเขาก็เฮียนเบา
ดอกนี้เป็นดอกแรกครับผมที่มาเห็น
โอ้เด็กน้อยเด็กน้อย
จ้าเขาก็เฮียน
ธูปเสียงท่ายที่มี
น้อยๆนี่บอก เว้าสาม
เลขอยู่สี่
ก็เลยว่า
ตัวเลยบอก
ตัว
แม่นค่ะก็เลยลองลองซื้อน้ำเพิ่น
เดี๋ยวค่ะเอามาโซ่หนูสักวันหนูท่านได้อ่าน.
เอาลงให้เสื้อบ่
งวดก่อนเขาก็บอกหาศูนย์ก็มันกระถึกอยู่เด้
เอาบ่
ในเล็กหน่อยผู้หนีแม่น
เอาติแม่โอ้สิถามนะแม่ดอกซะนะ
แม่นห้าศูนย์ เข้าเจ้าโทรมาจะได้ว่ามันบอกอีกแล้วเด้อเขาเจ้าว่าก็บอกเอาเองใช่ไหม
โอ
ห้าเจ็ด้
จักงวดแล้วเด็กน้อยบอก
แปดสามครับท่านผู้ชม
สองค่ะ
โอ้
นี่งวดสอง
ยแม่เอาให้มันได้เฮ็ดโดมซอยเอ็นเด้อเฮาเด้อ
จ้าจ้า นี่ละเฮาเด็กปูเนี่ยห้าเจ็ดแปดสามนี่ละ
ของแม่เลื่อน
สี่ตัว
ของแม่เลื่อนซื้อไว้สองเก้าสองหนึ่งแปดสามหรือว่าเจ็ดกับหนึ่งที่ตัวเดียวกันบ่ครับท่านผู้ชม
จังว่าค่ะนี่เนาะเก้าสองเก้าหนึ่งแปดสาม
เก้าสองเก้าหนึ่งแปดสาม
เด็กบอกหนึ่งแปดสามสื่อมาไว้
จ้า
อ
หนึ่งแปดสาม
ืม
จ้า
จุดทูบได้ห้าแปดสามบ่แม่
ได้อีก ห้าเจ็ดแปดสาม
ห้าเจ็ดแปดสาม
แปดสาม
เจ็ด
เลขเจ็ด
เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันนี่
เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งมันตัวเดียวกันนั่น
แม่นเนาะค่ะเนาะ
คนลุกพี่น้องจ๋า
ห้า
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
เอาห้าหนึ่งแปดสามเนาะมันก็จะมีข้างในอีกตัวเลขห้า
จะเว้าสิหนูหนูหนูตกใจเลยไหม
เขาก็ซื้อเลข
มันเลขตรงกันค่ะ
จ้าว่าว่ามันจะบ่ถือว่าซั่นว่า
อืม เสียงดนตรีครับ
จะได้ขอบคุณ
อืม
ท่านผู้ชม
แม่เลื่อนหลายๆเด้อแม่ที่ให้แนวทาง
จ้าจ้า
ขอบคุณครับ
โชคลาภให้โชค
ขอบคุณครับ
จ้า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 
ให้หมานได้เฮ็ดโดมซอยเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ
จ้า โชคลาภมาสุขสุขคนเฮง